ที่ทูบในพระอุโบสถด,ดินกรุตตามพระเจดีเก่าๆเ,เศษอาหารและชานมากที่สมเด็จฉันแล้วและผงวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอที่เจ้าประคุณเขียนอักขรตัวขอมในเวลาลงเลขยันต่างๆพระอาจารย์ขวัญวิสิทธโถวัตรคังอ้างว่าได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมทาวรช่วง สิทธิ์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่าพระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้นยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพันธ์พระสุงมกอพระนางพญาขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลายทรงผลทําให้ผู้ที่มีไว้บูชาทรมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ํารวยมีโชคมีลาบมีความสําเร็จและแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมา ถึงทุกวันนี้ด้วยบาร,รมีที่องค์สมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์โตพรหมรังสีท่านปลูกเสกเสริมไว้ต่อมาปีพุทธศักราช2399พิธีปลูกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้างกล่าวคือสมเด็จได้เอาบาตรที่ใส่พระพิมพ์ทั้งเก่าและใหม่ไว้จนเต็มแล้วนั้นไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธาน แล้ววงสายสินจากพระประธานไปยังบาทพระอารัธนาพิสุททั้งปวงที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่าช่วยกันปลูกเสกพระของฉันด้วยทำเช่นนี้ตลอดฤดูการเข้าพรรษาครั้งครบกำหนดไตรมาสแล้วสมเด็จก็อาพระที่ปลูกเสกครบกระบวนความแล้วไปบรรจุไว้ตามเจดีของวัดต่างๆเช่นวัดชีปะขาววัดศรีสุดาราม วัดตะไครที่แขวงกรุงเก่าวัดระคังวัดชัยโยอ่างทองวัดบางขุนพรมวัดอินและแจกแก่ผู้คนที่สนใจทั่วไปท่านจะประคุณสมเด็จเคยติดการฉันหมากแต่พอถึงอายุ62ปี